ฝ่ายช่วยอำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการค่ะ
เลขคือมีเก้ามีหก
ก็บอกแล้วเขา 61ย่าบอกแต่
และหลักสิบคือ พันเอกนายแพทย์ภาคโรหารชุนค่ะ
ก่อนยางมาว่าเลขไอ้นิ่งมันฝัน
นายแพทย์ใหญ่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
เลขดังเฮาเลยย่า แต่ว่าในความฝันมันเป็น861ว่าซั่น
เป็นได
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว
ว่ามันสิออกของหาบ่บัด เลยออกเลย เว้ยหัวใจ
ออกตัวไหนก็ออกหมด
เลขท้ายสองตัววัน
แม่น
งาน
เอาลูกบอลไม้เลขไปเชียงแล้วบ่
เปิดเสียงไปพุ่น
เอาไปเสี่ยงแล้วเพราะหนาว่าเห็นจะอยู่ไส
เสียงไปพุ่นนี่ อย่าเปิดเพลงมาทางนี้เด้
เนี่ย
อ
แน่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 ปิดรถนะเสียง
จุดใจล่ะ
ไปแล้วไปแล้วว่าเป็นหยัง
ว่าไปยังว่าไปยัง
ไปแล้วไปแล้ว
ไกลไปแล้วโอ้
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16พฤศจิกายน 2566 เลขที่ออก
14บ่ ผู้ใหญ่นี่ว่า 14 ว่าซั่น 14หนูก็ถือแล้วเว้ยมักแห้งปานนั้น
1 4 1 4ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16พฤศจิกายน
เอ้ยเลขมีที่มาเป็นจังไดเลขมีที่มา
2566 เลขที่ออก 1 4
ที่มา
โอ้ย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 ลูก
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3 ตัวและรางวัลเลขท้าย2 ตัวออกไปครบแล้วนะคะ
เป็นไงพี่ฝันประกุลแม่นบ่ค่ะ
ต่อไปค่ะจะทำการออกรางวัลที่ 1เงินรางวัลรางวัลละ6 ล้านบาท
41 หรือ14 ก่อน มันหนูบอก 41มันนี่
เปิดโลกใบใหม่ของนักช็อปออนไลน์ที่ TikTok
มันออกกลับนี่หว่า
โอ้ย14ก็คือกันอยู่ไสว่าเอาอยู่ดี14 41
มันแต่เมื่อคืนนี่ มันแต่ขาไปฟังเล่าเมื่อคืนนี่
บ่ตามฟังเล่ามันบ่
14น่ะ โอ้ย14ขาไปฟังเล่านะเมื่อคืนนี้
แม่มันเป็นอย่างคือวางสิล่ะนี่
ตามตัวแต่ของพระคุณน่ะ
โอ้ภาพไปฝั่งลาว
โอ้ยก็บอกว่าถืออยู่ถืออยู่กระตามแล้วแต่ มันอยู่ไสว่ามันมีอยู่ดิ
คือให้เวทบ่
หืม
อยู่นั่น
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลัก
เอา
ตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจาก
โอ้ยสุดยอดเป็นล่างเราเป็นล่าง
ยังว่ากันนี่มัก
ท่านประธานกรรมการค่ะ
41 กับ91ยังบอกอยู่แม่นอีหลี โอ้ยเลขอันหวยบ้องตายมื้อนี้เมื่อกี้นี่ป้าน้อย
แต่มันไม่ได้เป็น 41 มันเป็น 14 ไงมันกลับ
ออกหาหนึ่งออกมาออก41
แมน มึงนะ
เออแม่นเนี่ย 171
แรกมีที่มาไหนซอยแม่เอ้ยเต็มตาราง
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเปิดให้บริการจ่ายเงินรางวัลได้ to Service ค่ะ
เนาะเนี่ย
เรียกนั่งล่ำ
นี่เลข
เปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะตั้งแต่เวลา
ก็มาบอกเมื่อคืน
7:30 น.ถึง 15 น.
ใช่นางรำก็โทรมา
โดยไม่พักเที่ยงค่ะสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
เป็นจังไดค่ะ 14 ค่ะ 14
หนึ่งมาจริงๆเนาะ
เว็บไซต์
นะ
มา
เอาก็บอกว่าหนึ่งมา
www.glo.or.th นะคะหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
ถ้าหนึ่งไม่มานี่ไปเอารถหน้าตัวข้ามแต่ยังบอกแล้ว
call center หมายเลข 025289999 ค่ะ
เออ
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการ
เลขฝัน นี่ไปลาเขาล่าเราเมื่อคืนนี่มานี่มื้อนี้มานี่อีก
จะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์
อืม
อืม
ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะและเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ไปลาวแล้ว
มาอีกมันจะมาอีกมันเห็นมาอีกเลยว่ะ
อืม
อืม
เฮ้ย
ยาย
เด็กไปในจอยไปเสียเงินเรา
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการค่ะซึ่งวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากพลตำรวจตรีปรารถนาแผ่นผานะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีค่ะ
คุณยายมาเน้นให้แล้วค่ะเมื่อคืนนี้
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1หลักค่ะ
ว่าปัญหา
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง
ต้นบ้านไม่
ตัวนาไม่ตัวอะไรนะตัวนา
แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
778คนหัวลุกออกมา
มี 078
รับอีหยังอีก
การเห็นยายเมื่อคืนไม่ยางออกเมียนกันยังไง
ตัวนาไหม
เห็นบ่มี
โทรหน้านี่ไง 778
12เห็นบ่ 512
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ
2 4 4 1 2
ได้หมายเลข6ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะ
มีจักเลขได้เจ้าซื้อน้ำเลขไอ้ ยาย
มาเดี๋ยว
พัน
จอย
ป้าเปิดให้มา
ตำรวจเอกธนาทิพย์วงไวยรักษ์ค่ะรองผู้บังคับการกองบังคับการอำนวยการสำนักงานจเรตำรวจค่ะเป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเป็น
ป้าเปิดให้มานี่แล้ว
จุ้ย
ผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
โม่อะไรที่คุณไม่ลูกนะ
จุ้ยจุ้ย
ไม่ต้อง มาที่จับให้นะ ทำบนนี้ได้คนดู
เป็นไดน้อ
เชิญหมู่ให้ลูกกัน
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
โอเคโอเคนะแม่ไปซื้อให้แม่รุ่นเล็กก่อนนะ โอเคเดี๋ยวแม่ใส่
ได้หมายเลข 4 กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะ
เดี๋ยวแม่ใส่โมบายไปซื้อให้เอาไปซื้อเอา ไป
นายธนชนสุทธสุวรรณค่ะนิติกรชำนาญการฝ่ายช่วยอำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการนะคะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ไป เน้นๆก่อน แต่ว่างวดนี้มันก็ออกกลับ เสี่ยงอีกแล้ว
เนี่ย
นี่เหรอ
เลขเกียร์แตวซื้อ แบ่งครึ่งกันนะพี่เอ็มเลย
มันจะมันออกบนออกบนน้ำกอง
แสดงว่าได้เลขไข่หนึ่งทีมมา
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ได้หาใบก็แบ่งเครื่องกันก็ได้ผู้ละ2,000กว่าบาทผู้ละ
ได้หมายเลข 2 กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนะคะพันเอกนายแพทย์ภาคโลหารชุนค่ะ
มัน 10,000ก็ได้ผู้ละ5,000 แต่ว่าซื้อแบ่งกันทุกใบเลยแม่นบ่บ่ต้องไปหารกันหรอก
นายแพทย์ใหญ่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
บอเราบ่ต้องเราบ่ให้เฮาซื้อ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อ
เราบ่ให้เฮาซื้อ
มาแน่ยังบอกว่าหนึ่ง
ไป
วันนึงนี่นะหวยฟองเน้นไปสี่หักว่าสั่น
ตอนนี้สิออก 512นี่
กลับกัน
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ไหว ทางสั่น
ว่าเนาะ
ได้หมายเลข
บอกบ่ถือเด็กจะขวบ
3 กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะ นายคณพจน์หงสาวรางกูลค่ะ
85
ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะเป็น
6 5 2
ออก 12 มันก็ต้อง
ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ
โดนอยู่แล้ว
5
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
512มันต้องโดนแต่ชุดแรก
นั่นบอกที่ตัว
1221 12ไม่ซื้อ มันจะไม่ออกตัวนั้นมันจะออกตัวอะไร
มันเสียงลูกบอลนั่นในครบ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข5กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะนายฤชาวราธรค่ะผู้อำนวยการกองบริหารการคลังกรมธนารักษ์นะคะเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะ
อันนี้เลขท้ายเหรอ นี่เลขท้ายบอก
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
เลขหน้าอ่ะเลขท้ายนี่บ่ได้เขียน
เรียนนาน
ที่เรา778กับ961เด้
ตัวเลขท้ายนะ
จ้า778กับ961
ไม่กันเลขหลังกองไม่มี
ออกรางวัลประจำหลักแสนนะคะ
เห็นไหม
นางสาวช่อผกาวิริยานนท์ค่ะ
มันไม่รู้สื่อ
พิธีกรโทรทัศน์และกรรมการผู้จัดการบริษัท AU Communication จำกัด
<laughs>
เป็นผู้แทนสื่อมวลชน จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
โอ้ทำสุดท้าย
ออกก็ล่ะ
ไม่ออก
แล้ว
มันออกกลับ
ยาสีเฮ่บานี่ ยาสีเฮ่แล้วบานี่เอาเฮ่น้ำกันเด้อ
มืดเขามืดเขาแท้
เฮ่น้ำกันนะครับ
ว้ายมันก็มืดเขามืดเขาจังซี่เอ้า
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง 6 ท่านนะคะ เสียงลูกบอลครบแล้ว
จะแสดงแล้วจะแสดง
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงนะคะที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
โอ้ยหัวใจแม่ก็เต้นแห้งเลยว่ะ
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6 หลักค่ะ
เอาออกให้แม่นะลูก แม่คือสั่นแท้
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน
มาแล้ว
มองเห็น
ตึกตักตึกตักตึกตัก
2566 เลขที่ออก
990 90
เรียกไป
557 990
9 9
ออก 90
557
ฮะ
990
990 ฟังอีกครั้งนะคะ
990
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16
เรียกเขาผู้ใดล่ะเรียก 990
890 เอา
พฤศจิกายน
เลขปู่บุญ
990
2566 เลขที่ออก
ว่า
890
557
เนาะ
เออเบียร์ เด็กเก้าเรา
990 โดยที่รางวัลที่ 1 นะคะ มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 จำนวน
557
2 รางวัล
99
เลขที่ถูก
มาอยู่ทั้งหน้าพี่557 57น่ะมาอยู่ทั้งหน้าพี่990
คือเจ็บ เนี่ย
อ่า
อีต้นมา099
หลัง กองเป็นไงหลังกอง
หลังกองไม่มีเลยค่ะงวดนี้ขอโทษเด้อค่ะขอโทษขออภัยเด้อค่ะรุดแล้วค่ะงวดนี้
มีผิดมีถูก
ผู้ใดสิบ่อยากให้มันถือเนาะจักสิว่าจั่งใด
มันก็มีผิดมีถูกกันล่ะ
หลังกองเก็บค่ะงวดนี้
นั่นล่ะ
หลังกอง
มาไม่เป็นกระตือเด้อ990
เออ
ศูนย์มาแรงจริงๆ
เลขฝันป้าปุณเข้าเต็มๆนะคะ
คือศูนย์เถอะถือจักใบเฮ้ยเอาไปเฮ็ดบุญให้มันเบิดรถเบียง คือศูนย์แฮงแท้
<laughs>
สุดยอดอีหลีงอนนี่
เลขฝันนี่ปังจริงๆค่ะ 4114ค่ะ
ฮะ
เห็นไหมผิดไปแต้มหนึ่ง
อืม
จะปล่อย
ผิดแต้มหนึ่ง
เนี่ย
อย่างไงอ๋อ
เลขผู้บุญ
ของปู่บุญ
เอาลงไป
098
รับ
990 คือ
เดี๋ยวบอกว่าเก้าดับประจำ แต่ศูนย์เนี่ยยังมาชอบอยู่ว่ามันจะมาอยู่นะ
อีหยังก่อนเหรอ
คือว่า
ซื้อ 092
หกตัวว่างั้น
85
นะ
อืม
ไม่รู้ไม่ได้จำเลย
ที่จริงมันสิออก099ด้วยซ้ำ
เลข ที่ฝันเห็นรถเสี้ยนหน่อยออกอี
สองขึ้นติดเหรอ
เอาปิดแล้วพอดี
เข้าเลขรถ
บัวศูนย์
ว่าจะออก
เอาเลขรถปิดให้แน่ค่ะ
สู้จังได้ได้อยู่ 14 น่ะ
ขอโทษนะคะลุ้นงวดใหม่ค่ะอีก
1441ได้อยู่นั่น
15 วันค่ะ
ได้ก็จะเป็นยังได้นิดเดียว
ปิดให้แน่พี่
ว่าจะเอา
เซียนเฮียวเข้า อะไร
อู้เสร็จที่สวยงามเลย
เออ
61ก็ซื้อ
อืม ซื้อหลายอยู่
อืม
ไปรถไปรถ
ส่งให้หมดทุกคนเกือบ500
ไม่ใช่บนบนหนังด้วยว่า แน่เลขวิ่งคุณแม็กคนนี้95กับ6มันออกยังถูกอยู่บน ไม่ถูกค่ะ
เลขงวดนี้บ่โอเค
อันเนาะเนาะ อันเนาะเนาะเนาะอ๋อเลขวิ่งบ่เข้าตัวนี้
ดับ9 ล่าง
2 กับ7นี่
มาบนได้บน
เออว่า
2 กับ7บ่มาตัวนี้
ดับเก้าล่างบนเลยดับอยู่อีหลีเด้อ เลยเขาเนี่ยตรวจสอบกันนะ มีแต่พวกเนี่ย60เนาะมันเลยออก90
อืม โอเค
890ห้า
ดับเก้าตัวนี้
พ่อโคราช บ่ถือ
แม่ร้อยเอ็ดเด่นศูนย์
ยาต่อยให้60มันออก90ฮะ
เป็นจังไดเป็นจังได
เนี่ย เลขพิเศษสองหางที่ยายอูถามวันนั้นเนี่ย
เลิศมากใช่ไหม
190อันนี้ของพ่อเนี่ยสี่หางเห็นไหม
ฮะ
906แต่มันเป็นถ้ามันกลับหัวไง
เหรอโอ้ยดีใจมากเลย
ของเซนเยา
เห็นไหมวันพุธน่ะบนให้สุดๆเลยนะเนี่ยเออ
ของแกเข้านะนี่
โอ้
น้องใจบุญมากเข้านั่น
ถูกจังไหนซื้อบ่ได
น้องใจบุญมากเข้านั่นว่าที่แกน90นะคะกับ90
้ ใช่ใช่ใช่รู้แล้ว
จ้าจ้าจ้าโอเคเดี๋ยวค่อยคุยกันค่ะ
รู้แล้วก็ยังคุยกันอยู่ เรียกทำไงเข้าอ่ะ
สี่
ดับแปดอีหลีเห็นบ่ดับ
อ่า
รับที่นี้แปดดับ
แปด
ว่าที่
อยู่
แม้ว่าดับแปด
ว่า
มันยังดังตั้ง
เออว่าได้ไหมได้เยอะไหมน่ะ
ดับแปดอีหลีดับอยู่ค่ะอยู่แน่
ได้พอดีจังไรวะ
จ้าจ้า
ก็เกิดล่าง90เดี๋ยวมันออกบนออกบน
ดูนะดูนะ
ถ้าออกแกคักหนูสิมารับดีๆหน้าบ้านป้าเดี๋ยวจะ เพิ่นนี่อยู่กรุงเทพ <laughs> เป็นพยาบาล
ได้ไหม
บนให้หนูบนให้หนูคักๆเลยเด้อ
บ่
บ่
บ่ยัง
บ่เนาะ
บ่ถือก
ฮะ
บ่ยัง
ถือกันมาแค่เดียว
ถือกอยู่แต่ว่าหั้งบ่แม่นถือกตัวมันออก
เลขบ่ถือดอกเลขนั้น
นี่ว่ามัน